ขอต้อนรับเข้าสู่พูดไปเรื่อย PODCAST รายการที่อยากจะเล่าเรื่องเรื่อยเปื่อยจากประสบการณ์ของเพื่อนสองคนที่อยากแชร์ให้คุณฟัง แม้คุณจะไม่อยากฟัง พบกับอุ้ม พี ซี เอ็น ที และมนนี่ อี ไอ ยู ยู โอ ดับเบิลยู
พูดไปเรื่อย PODCAST อาจมีคำหยาบคาย ไม่สุภาพเพื่ออรรถรสในการพูดคุย และเรื่องเล่าทั้งหมดเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ กับพูดไปเรื่อย PODCAST Ep ที่ สามสิบ นะคะ
โอเค หลังจาก
ห่างหาย
นานมาก
นานจริง
โอเค ตัว ตัว ตัวคนอัดเองก็รู้สึกว่า เอ๊ะ
<laughs> ทำไมนานจัง
เออ ทำไมนานจัง เราจะเจอกันอีกทีเมื่อไหร่นะ โอเค
<laughs> อุ้มได้แต่ทิ้งความสงสัยไว้ ปกติมนจะเป็นคนที่นัดนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ชีวิตมนค่อนข้าง เอ่อ ล้มลุกคลุกคลาน
ไม่อุ้มก็ล้มลุกคลุกคลานก็เลยไม่ตาม
อ่าใช่ใช่ ช่วงปลายปีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออเนาะอ่ะ
อืม
ค่ะ ฉะนั้น สามสิบ เราจะคุยเกี่ยวกับอะไรคะอุ้ม
เนื่องจากมันใกล้อีเวนต์เข้ามาอีกแล้ว
อ่า ใช่แล้วก็คือเราไม่ได้อัดช่วงปีใหม่แบบวันที่หนึ่งมกราอะไรอย่างนี้
อืม เออ ไม่ได้อ่านอีก ปีนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ใช่
ไม่ได้มีสรุปของปีนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเริ่มต้นปีด้วยการนับ
ใช่ อ่า ตรุษจีน
อืม
เป็น Lunar New Year แทน โอเค
ใช่
ฉะนั้นเราจะมากับหัวข้อตรุษจีนปีนี้มะเส็งจะฉกหรือจะรัด
อ่า
อ่า
หลังจากผ่านของปีมังกรไป
ใช่ฉกก็คือแบบทำร้ายแต่รัดก็อาจจะแบบเหมือนเจอเนื้อคู่อะไรอย่างงี้
อืม โอ้ย
เออ แบบงูรัดเราอะไรเงี้ยงูเขียวหางไหม้
พบเจอเรื่องดๆ
เอีอ เจอเรื่องดีๆนะคะ เป็นต้น โอเค เรามาเท้าความกันก่อนดีกว่าว่าการนับปีแบบจีนเนี่ย อย่างพวกฝรั่งตะวันตกเนาะ เขาก็จะนับเป็นดวงดาว
อืม อ่า
เนาะ แบบราศีเมถุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ แต่ทำไมจีนมันต้องนับเป็นสัตว์
จริงๆแล้วอ่ะ มัน เอ่อ ปฏิทินจีนมันเริ่มในช่วงราชวงศ์หมิงไหม จริงๆมันก็อิงมาจากดาวนะ
อืมอืม
ก็คือเหมือน เอ่อ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าดูซีรีส์จีนก็จะมีหอดูดาว
อ๋อ
แบบสำนักโหราศาสตร์ของเขาเออ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็จะมีการแบ่งและเริ่มทำปฏิทิน แต่อุ้มคิดว่าปีนักษัตริย์มาจากไหนเนี่ย ปีนักษัตริย์มาจากการที่เป็นเรื่องเล่า ส่วนหนึ่งอุ้มคิดว่ามันง่ายต่อชาวบ้านในการเลือกที่จะนับ ซึ่งตำนานปีนักษัตริย์เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมาก ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมีการจัดการแข่งขันบ้าง ทุกคนอยากจะแบบไปไหว้เทพบ้าง ก็เลยแย่งกันเกิดเป็นสัตว์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว อ่า แต่ว่าที่อุ้มไปเจอมาเนี่ย อุ้มว่าอันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ นิดนึง ก่อนอันอื่นนิดนึง คือมันเป็นเรื่องเล่าว่า จะมีสัตว์ทั้งหมดสิบสองชนิดเนี่ยลงมาช่วยทุกคน เออที่เป็นสิบสองชนิดเนี่ยเพราะว่าเขานับเป็นหนึ่งวันเนอะหนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง สัตว์แต่ละตัวเนี่ยจะลงมาทุกลงมาช่วยเป็นเวลาทั้งหมดสองชั่วโมง
อืม
เท่ากับว่าสาเหตุทำให้มีสัตว์ทั้งหมดสิบสองตัว
มาช่วยในที่นี้คือช่วยในแง่ไหนอะ
ก็คือเหมือนลงมาช่วย มนุษย์ทั่วไปธรรมดาเหมือนเป็นเออเหมือนเป็นเทพใช
ทำมาหากิน ในแง่เหรออ๋อ
่
อย่างเช่นกระต่ายก็คือ ช่วย
อาจจะเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์มังกรอย่างก็เป็นตัวแทนของสัตว์นั่นแหละอย่างเช่น
อ๋อ อ่าอ่า
มังกรก็เป็นเรื่องของอำนาจความมั่งคั่งปีนั้นอาจจะแบืบการค้าขายรุ่งเรือง
อ ม อืมแต่สองชั่วโมงเองนะ
อะไรประมาณนี้แต่มาแค่สองชั่วโมง
ค่อนค่อนข้างไวเหมือนกัน
แต่แต่ในหนึ่งวันเราก็มีเรื่องแบบ ผันเผไปไงเราก็ได้ทุกเรื่องครบถูกไหม
อ๋ออ่า น่าจะสับสนน่าดูคนที่แบบได้ได้รับทั้งหมดในสองชั่วโมงในวันนั้น
ก็จริง จริง ก็คือถ้าไม่มีการสับเปลี่ยนก็คือเนี่ยเรารู้แล้วว่า เราสมมุติถ้าเราจะทำเรื่องการเงินเราต้องแบบเนี่ยช่วงเวลานี้ถึงนี้เท่านั้น
กูกูต้องรอปีกุลเท่านั้นเพราะว่าปีกุลเป็นแบบหมูออมท่อง
ใช่ต้องรอ ใช ใช่
อ่า
ซึ่งปีกุลคืออะไรปีสุดท้าย
อ่ะ
คือช่วงนี้เท่าไหร่
ก็สองชั่วโมงสุดท้ายก็ประมาณช่วงสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
อืมถึงเที่ยงคืนทำอะไรก่อน ทำอะไรได้
โอเค เออก็ดีเหมือนกันนะ
ใช
แบบห่ลังหลังจากเนี้ยก็คือสามารถสมมติวันตรุษจีนปุ๊บใช่ไหมทุกคนสามารถอิงได้เลย
อ่ะอย่างแบบตื่นมาช่วงตีสองตีสามป้าป้ายายายตื่นมาซักผ้า
อ่า
ทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็เป็นปีวัวไงความอุดมสมบูรณ์เออ
อ๋อเออ
ก็เวลาตื่นทำกับข้าว
อุ้ยได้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 โอ้ยแถได้แถได้เออดีดีดี
ใช่ไหม เออจริงเรื่องเล่าของปีนักษัตรเนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากแล้วบางอันเนี่ยก็ค่อนข้างตลกดีสำหรับอุ้ม
อืมอืม
อย่างมีอันนึงเหมือนอะไรนะเหมือนจะต้องไปไหว้เหมือนเทพเจ้าน่าจะจักรพรรดิหยกอ่ะจักรพรรดิหยกเนี่ยเปิดให้ไปไหว้ในวันนี้แล้วสัตว์ที่จะได้ไปกับจักรพรรดิหยกเนี่ยมีแค่สิบสองตัวแรกเท่านั้นแล้วสัตว์ทั้งป่าเนี่ยก็แข่งขันกันมีถึงขั้นแบบมีหัวกันเองบ้างขัดขากันเองบ้างอะไรเงี้ยก็มี
อืมอืมอืม
แต่บางเวอร์ชันก็ตลก ก็ก็สนุกดีก็ลองไปหาอ่านกันได้ค่ะ
อืมอืม อืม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  มาถึงข้อต่อไปคือเคยสงสัยปะว่าทำไมเราถึงต้องให้เงินกันในวันตรุษจีน แล้วจริงๆแล้วอะ
อืม
มันอายุเท่าไหร่เราถึงแบบต้อง stop การได้รับซองแดงแล้ววะเก็บไหม
เก็ตเก็ต
เออเออเออ
คืออุ้มรู้สึกว่าเอ่อถ้าบ้านที่เขาค่อนข้างเคร่งเนาะที่เหมือนเขาจะมีลำดับญาติกันอย่างชัดเจนไหว้กันอย่างชัดเจนเนี่ย
อืม อืม
น่าจะมีแบบอายุอายุที่ stick ไว้เหมือนเป็น rule ของเขาเป็นกฎของเขาแหละแต่ว่าคือบ้านอุ้มอะไม่เคร่ง
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็คิดว่า เออเราจะอดได้ซองแดงตอนไหนตอนเมื่อเราโตแล้ว
โอเค บ้านมึงกับบ้านกูอะต่างกัน
อืม
เออ คือบ้านกูอะนับคนเล็กสุด คือสมมติ
อืม
อ่ะ เริ่มหยุดที่ generation กูแล้วใช่ปะแล้วหลังจากนั้นจะมี generation หลาน อ่ะ ฉันก็ที่เป็นคนสุดท้ายจะไม่ได้รับแล้ว เออ
ของฉันจะเป็น feel ประมาณก็เหมือนบ้านทั่วไปที่อารมณ์แบบอยู่ทำงานแล้วก็ไม่ต้องได้แล้วซองแดงประมาณนั้น
อืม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 อันนี้ก็ make sense นะ เพราะว่าแบบเหมือนดูแลตัวเองได้แล้ว
ใช่ถ้าเกิดเรามีเงินปุ๊บสิ่งที่เราก็ต้องให้คือหลาน
อืม
เออให้คนที่เด็กกว่าซึ่งโชคดีเหมือนกันยังไม่มีใครมีหลานกูรอดค่ะ
อ่ะ อันเนี้ยเป็นเรื่องของอายุ ต่อมาจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องซองแดงกันบ้างดีกว่า
อืม
ว่าทำไมถึงต้องให้ซองแดง คือมนอะไป research มา เขาบอกว่ามันมีตำนานเก่าแก่เว้ย เป็นเรื่องราว เรื่องราวคือสุย
อืม อ่า
เรื่องสุย สุยที่แปลว่าน้ำปะ
น้อง สุยต้องดูตัวจีน
อ่าโอเค ไม่รู้ว่าตัวจริงคืออะไรนะ แต่ว่าหามามันเรียกว่าเป็นตำนานสุย คือเขาว่าอธิบายว่าซองแดงเนี่ยมันมีวิธีการในการปกป้องเด็กจากอันตรายค่ะ เหมือนเหมือนเขาถือกันนะ อืม ก็คือในสมัยโบราณเนี่ยปีศาจที่เรียกว่าสุยเนี่ยจะปรากฏตัวในคืนส่งท้ายปีเก่า เพื่อขู่ขวัญเด็กๆ คือถ้าเกิดเป็นฝรั่งมันคืออะไรวะตัว nightmare ปะ
อืมน่าจะใช่เหมือนบุ๊กกี้แมน
เออประมาณนั้น เออเออใช่ใช่ boogeyman ปีศาจตัวเนี้ยที่มาเนี่ยผู้ปกครองเขาก็เลยจะวางเหรียญที่ห่อด้วยกระดาษสีแดงไว้ใต้หมอนของเด็กๆ เพื่อขู่ให้ปีศาจอะหนีไปเออเพราะว่าสีแดงเป็นสีที่มันทรงพลังมากเนาะสำหรับคนจีนเชื่อว่าเหรียญพวกเนี้ยมันจะปล่อยแสงแล้วก็ขับไล่พวกนี้ไปอีกทีนึงฉะนั้นประเพณีเนี้ยมันพัฒนามาตามกาลเวลาแล้วผู้คนก็เริ่มมอบซองแดงกันให้เด็กๆเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องแล้วก็การให้พรก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่หยุดให้ซองแดงกันตอนที่ถึงวัยทำงานแล้วเพราะว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วเออใช่คุณก็เลยดูแลตัวเองได้ในขณะที่เด็กๆอ่ะยังต้องการการปกป้องการดูแลจากคนภายในครอบครัวอยู่เออ
อ่า เพราะคุณโตแล้ว แต่โตแล้วก็เจอบุ๊กกี้แมนได้นะ
เอางี้อุ้มคือเด็กอ่ะเขาหาเงินเองไม่ได้เราต้องให้เขาใช่ไหมเราหาเงินเองได้เราก็พับแล้วก็ใส่ซองแดงแล้วเราก็ไว้ใต้หมอนแค่นี้เราก็ไล่
อืม เนี่ย
boogeyman ได้เหมือนกัน
เนี่ยความเจ็บปวดของการเป็นผู้ใหญ่
จะมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่อ้าวแล้วทำไมต้องให้กันภายในเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นนะถูกไหมเพราะว่าความจริงเราก็ให้นอกจากครอบครัวก็ได้นี่มันอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวนิดนึงค่ะคือเขาคือเขาเชื่อว่าการแบ่งปันความมั่งคั่งกับคนในครอบครัวและชุมชนอ่ะมันจะทำให้ซองแดงอ่ะหมุนเวียนเออความมั่งคั่งเนี้ยมันก็จะอยู่ภายในครอบครัวเท่านั้นอะไรเงี้ยยิ่งคุณสร้าง
ในครอบครัว
family ได้ใหญ่มากขึ้นอ่ะการหมุนเวียนเงินอ่ะมันก็จะได้ได้ใหญ่มากขึ้นอาจจะแบบเชื่อมโยงกับสมัยก่อนที่คนจีนมักจะมีลูกเยอะ
อืม
อืม
อุ้มมองว่าคือไม่ว่าจะสมัยไหนเนาะตั้งแต่จีนโบราณหรืออะไรก็ตามหรือตอนมาเนี่ยคือ Chinese New Year เนี่ยสำหรับเขาคือเป็นเทศกาลที่ลูกหลานเนี่ยกลับบ้านอุ้มมองว่าการที่เขาให้ซองแดงเนี่ยคืออารมณ์เหมือน เหมือนเหมือนแม่แม่เราอะเห็นหลานก็อยากให้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างสมัยก่อนที่เขาเอ่อว่าไงนะเหมือนลูกหลานเขาก็ต้องไปออกสนามรบไปแยกย้ายสร้างบ้านของตัวเองใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเทศกาลที่กลับมาบ้านเนี่ยนานๆเจอ
อืม อืม อืม
เขาก็เหมือนเป็นห่วงลูกแหละก็เลยให้เอ่อคนจีนเขาจะมีความเชื่อเนอะว่า
อืม อืม
ถ้าในวันตรุษจีนเราทำอะไรเราจะได้สิ่งนั้นตลอดทั้งปี
อืม ฉะนั้นอย่าตัดผมอย่าตัดเล็บนะคะทุกคนเออ
ใช่ <laughs> ดังนั้นถ้าเกิดเราได้ตังค์เราก็จะได้ตังค์ตลอดทั้งป
<laughs> อ่า ถูกต้อง
ี
เออ ประมาณนั้นแต่อันนี้ของเรามันจะไปลิงก์กับแบบพวก
เออประมาณนั้น
เขาเรียกว่ายังไงอะ แบบเชื่อมโยงกับปฏิทินจันทรโคจรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เป็นการ manifest
ใช่ใช่เป็นการ manifest อีกทีนึง ส่วนจำนวนเงินที่ใส่นะคะ ส่วนมากจะเป็นเลขคู่
อ่าเรียกมงคล
ของเธอของเธอเลขอะไร
เลขแปด
เลขแปด ให้แปดเลยเหรอ
ให้ให้แปด
กูชอบได้แต่สองร้อยว่ะ <laughs> สองร้อยแต่บางทีแบบป๊าไม่ได้ซีเรียสมาก
อ่า เอา
ป๊าก็จะเลขเลขห้า เลขคี่ไปอะไรเงี้ย
อืม
แต่เลขแปดนี่ถือว่าดีนะ
ใช่เป็นเลขมงคล
เออ เป็นเลขแบบแห่งความมั่งคั่งอะไรเงี้ยเออ
เลข infinity
เลขหกก็ดี เลขหกก็ดี
ใช่ใช่
เลขหกก็คือแบบเหมือนเป็นความราบรื่นเนาะ อืม แต่เลขสี่เนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นความตาย
ใช่มันคือซื่อ
ซื่อ
ซื่อคือสี่
อ่า
อาจารย์ซื่อแล้วคำว่าตายเนี่ยที่เขาบอกว่าตายมันมันคือสือ
อืม โอเค มีเกร็ดความรู้นิดหน่อย
อ่ะ
มาใช้ เออ ก็คือปกติอะเรายังให้ซองแดงกันอยู่เนาะ
อืม
บ้าน บ้านบางบ้านก็ยังเป็นซองอยู่ อืม แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจีนเขาจะเริ่มลดใช้ปริมาณการใช้กระดาษลดน้อยลง อ่ะ
อ่า
ปัจจุบันก็คือซองแดงเนี่ยมาในรูปแบบของดิจิตอล ส่งผ่านกันผ่านแอป WeChat แล้วได้รับความนิยมมาก มันก็เลยทำให้คนเนี่ยสามารถส่งคำอวยพรได้เสมือนจริง อืม แล้วก็ยังรักษาแบบบรรยากาศการเฉลิมฉลองไว้ได้เนาะ
อืม ก็ดีนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้สะดวกกลับบ้านเนาะ
อ่า ถูกถูกถูก เหมือนอยู่กันไกลอะไรเงี้ย แล้วเราก็ใช้สื่อออนไลน์แหละให้เป็นประโยชน์ เออแอร์
อืม
แอร์เพย์ มันก็มีอ่ะ มึง อืม ก็โอนได้ข้ามจังหวัดอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ เราลองส่ง คิว อาร์ ให้พ่อแม่ดีไหม
เออ <laughs> อ่า กูไม่คิดว่ามันจะโอเค เพราะทุกวันนี้กูยังต้องโอนเงินให้เขาอยู่เลย
เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยเป็นลูกกตัญญูไง
เรา เราน่าจะได้อะไรดีๆกลับมาบ้างนะ ในปีนี้
ชีวิตเราก็จะราบรื่น
อ่า ถูกต้อง คือตรุษจีนมันมีหลายปีเนาะ
อืม
แม่งมีมาประมาณ สี่พัน ปีละ
เพื่อไม่ให้ทิ้งจากคอนเซปต์ของช่องเราพูดไปเรื่อยจะชอบเอาอะไรสักอย่างมาเล่าเสมอ
พูดไปเรื่อย เออ ใช่ใช่ เราก็เลยอยากรู้ว่าใน สี่พัน ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปีไหนบ้างวะที่แบบยากจะลืมอ่ะ
อืม
ยากจะลืมมากๆ คือ อ่ะ แทนที่มันจะเป็นเทศกาลที่เฉลิมฉลองใช่ไหม แม่งนำมีเหตุการณ์ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมา อย่างเช่น
อืม
เอ่อ นักว่ายน้ำสร้างสถิติใหม่
อืม
สมมุตินะ เออหรือ
หรืออย่างใกล้ๆมานี้ที่ผ่านมา
อ่าโควิด เกิดขึ้นตอนช่วงกำลังเตรียมตรุษจีนพอดีเออ
อ่า เออ อืม
ของอุ้มก่อนไหม
ของอุ้มก่อนก็ได้ของอุ้มนะคะมันจะเป็นเหตุการณ์ค่อนข้าง น่าเศร้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดการยิงกันที่บริเวณตะวันออกของเอ่อย่านดาวน์ทาวน์ที่ลอสแอนเจลิส
อืมอเมริกา
อืมอเมริกา
อืมอืม ลอสแอนเจลิสนี่คือ
ก็คือ
แอล เอ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ไฟไหม้อยู่
ใช่ใช่ใช่แอล
อ่าเอาโอเคอ่ะ
เอ อ่ะก็คือเหมือนมีอ่าผู้หญิงสองคนนะคะอายุหกสิบห้าและอายุหกสิบสามคือคุณเหนียนและคุณลี่เหลียนลี่อุ้มขอโทษถ้าชื่อผิดนะคะก็คือเขาเนี่ยเอ่อเหมือนอยู่ในช่วงของย่านไชน่าทาวน์เนาะคือที่ต่างประเทศเขาก็จะมีไชน่าทาวน์
อืม อืม
ที่เป็นชุมชนของ
อ่าเหมือนเยาวราชในประเทศเรา
คนจีนเนี่ยอยู่ใช่ใช่แต่ว่าจะ feel แตกต่างนิดนึงอ่ะทีเนี้ยมันก็เกิดเหตุคือเอ่มมีคนเนี่ยไปทำการกราดยิงที่ย่านนี้ตอนช่วงกลางคืนวันจันทร์ก่อนที่จะเป็นตรุษจีน
อืม อุ้ยทำไปทำไมอ่ะ
ซึ่งเอ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยมีถึง สิบเอ็ด คนและบาดเจ็บ เก้า คน โดยทั้งหมดเนี่ยเป็นอายุ หกสิบ ขึ้นทั้งนั้นเลย
ก็คือจู่โจมไปเฉพาะคนที่เป็นสูงวัย่
ใช
อืม
ก็ยังหาคนทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าในข่าวเนี่ยมีมีผู้ออกมาเล่าเหตุการณ์ก็คือในเซเป็นอ่า
มึงมึงออกเสียงให้เขาฟังสิไม่ไม่มึงเอาตัวสะกดให้ผู้ผู้ฟังหรอ
อุ๊ย อุ้มขอโทษคือแบบ
เผื่อเผื่อเขาจะแบบว่าสามารถ pronounce เสียงออกมาให้เราได้อะไรเงี้ย
เอออุ้มไม่มั่นใจมากๆ คือมันเป็น T S A Y
อ่า
อ่าคิดว่าน่าจะเป็นการอ่านเหมือนของเวียดนามไหมดูดูจากการอุ้มก็เลยเออขอโทษถ้าถ้าเกิดพูดผิดนะคะก็คือเอ่อนายเซเนี่ยเขาได้ทำการช่วยเหลือก็คือตอนที่เขาเห็นคนร้ายเนี่ยทำการเอ่อยกปืนขึ้นมานะคะก็ได้ทำการเหมือนกระโจนกระโจนเข้าไปอ่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
เออเพื่อเบี่ยงทางของปืนซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ได้เจ็บเหมือนกันจากนั้นเนี่ยพวกคุณลุงคุณป้าทั้งหลายเนี่ยก็เลยยกให้นายเซเนี่ยเป็นฮีโร่สำหรับเหตุการณ์นี้แล้วก็หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เอ่อได้มีการวางดอกไม้เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วย
อื
อืม
มก็เป็นข่าวน่าเศร้า
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงเฉพาะเจาะจงให้เป็นผู้สูงอายุ
อ่าปกติแล้วอ่ะคือการที่เอ่อคนกราดยิงจะกราดยิงเด็กและผู้สูงอายุเพราะว่า
เป็นเหยื่อเหมือนไม่มีทางสู้
อืม ใช่แล้วก็ร่างกายอาจจะอ่อนแอกว่าในช่วงที่แบบเป็นผู้ใหญ่
อุ้มคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดมาจากการที่เอ่อพอมันเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนาะ เอ่อผู้สูงอายุที่เขาอยู่ย่านนั้นเนี่ยคือลูกหลานอาจจะยังไม่กลับบ้าน อ่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเล็งทำร้าย
อืม
คนในบริเวณย่านนั้นที่ หนีได้ยากอืมแล้ว
อืมแต่มันแอบ Asian hate เหมือนกันนะอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ก็ตำรวจก็สันนิษฐานอยู่เหมือนกันว่าเป็นเกิดจาก racism ไหม
อืม
อืม
โอเคของเราก็เป็นเรื่องเศร้าเหมือนกัน
เฮ้ยมีแต่เรื่องเศร้า
อ่าแต่ว่าของเราไม่ใช่เหตุการณ์ยิงนะคะของเราเป็นการที่โลกเนี่ยได้เสียบุคคลสำคัญคนหนึ่งไปแล้วกันในวงการของการเล่นบาสเกตบอล อืมหลายๆคนอาจจะรู้จักเขานะคะเขาเนี่ยชื่อโคบี้ไบรอันเป็นนักบาสเกตบอลระดับตำนานนะคะซึ่งเอ่อเดี๋ยวจะขอเล่าความเป็นมาแล้วก็เอ่อเหตุผลก่อนแล้วกันว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงชอบเขาสั้นๆเนาะโคบี้ไบรอันเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่เหนือกว่านักบาสเกตบอลปกติ นอกจากที่เขาเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจแล้วเนี่ยเขายังวางแผนในการเล่นเก่งด้วย เก่งถึงขั้นที่ความสำเร็จของเขาคือเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ ห้าสมัย
อืม
นานมากนาน
นานมาก
แล้วก็ติดทีม All Star สิบแปด ครั้งครั้ง แล้วก็ทำคะแนนนะคะได้ แปดสิบเอ็ด แต้มนะคะในเกมเดียว ซึ่งสูงเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ อืมนอกจากนี้เนี่ยก็คือโคบี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างสนับสนุน เอ่อกีฬาสตรีเนาะ เออคือเขาส่งเสริมให้ความเท่าเทียมกันของกีฬาเนี่ยมันเกิดขึ้น เออฉะนั้นคนหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแบบทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะชื่นชมเขาเป็นพิเศษ รวมไปถึงเนี่ยตัวเขาเนี่ยยังสามารถพูดได้หลายภาษาด้วย ฉะนั้นแฟนๆอินเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประทับใจในตัวเขา เขาพูดจีนได้ด้วยนะมึง
ว้า
เออ อันเนี้ยคือแบบเป็นเป็นเป็นจุดเด่นเลยที่แบบเขาแบบเป็นที่รักของคนประเทศจีนด้วยเช่นกัน การที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงตรุษจีนตรุษจีนขนาดนั้นมันคือหนึ่งวันก่อนเกิดตรุษจีนหรือไม่ก็เอ่อหนึ่งวันหลังตรุษจีนเนี่ยแหละเราไม่แน่ใจว่ามันคือช่วงไหนนะแต่ว่า วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบ อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดจากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยตกค่ะ ซึ่งบนเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวเนาะมันมีเอ่อลูกสาวของเขาด้วยวัยสิบสามปีก็คือจีอาน่าแล้วก็คนอื่นๆอีกเจ็ดคนเนาะคือวัตถุประสงค์เนี่ยของเที่ยวบินเนี่ยก็คือการที่โคบี้และผู้โดยสารเนี่ยกำลังจะเดินทางไปยัง Mamba Sport Academy นะคะในเมืองทาวซันรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งจีอาน่าเนี่ยที่เป็นลูกสาวเนี่ยมีกำหนดการเนาะในการลงเล่นบาสเกตบอลเหมือนกันก็คือ feel เหมือนไปให้กำลังใจลูกสาวตัวของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันตกลงบนเนินเขาในเมืองคาราบาซัสรัฐแคลิฟอร์เนียประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า สาเหตุของการตกเครื่องบินเนี่ยเนาะคือสภาพอากาศข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยมันมีหมอกที่หนามาก มันทำให้แบบนักบินเนี่ยเสียสูญเสียการรับรู้พื้นที่ ซึ่งมันตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการสับสนพื้นที่ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีการติดตั้งระบบเตือนและรับรู้ภูมิประเทศด้วย ซึ่งก็อาจจะทำให้เอ่อตัวของเรดาร์เนี่ยมันมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรบ้างบนเนินเขานั้นเอ่อการสอบสวนของคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ยก็เลยสรุปนะคะว่าการตกของเฮลิคอปเตอร์อันเนี้ยเป็นความผิดพลาดของนักบินนั่นเองอืมโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยก็เลยสร้างความตกตะลึงให้ทั้งโลกเลยก็ว่าได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาถือว่าเป็นดาวเด่นเนาะในวงการของ เอ็น บี เอ รวมไปถึงเอ่อไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เขารณรงค์เรื่องกีฬาความเท่าเทียมของผู้หญิงเนาะเป็นต้นอะไรเงี้ยซึ่งฉันว่าสองพันยี่สิบอ่ะก็เริ่มเป็นช่วงที่ความเท่าเทียมของหญิงแบบคือเรารณรงค์มาตลอดแหละแต่ว่าสองพันยี่สิบอ่ะคือมันมันค่อนข้างแรงพอสมควรอะไรเงี้ยคือทุกคนก็รู้สึกว่าเออมันมีความหวังมากประมาณนึงยิ่ง
อืมมีเรื่อยๆ
star ตัว top top อ่ะมารณรงค์อ่ะคนมันก็ยิ่งแบบหันมาสนใจอ่ะ get ใช่ไหมเออแล้วพอเขาแบบเสียชีวิตไปอ่ะมันก็เลยทำให้คนแบบยิ่ง depress แล้วก็เศร้าเข้าไปใหญ่อ่ะมีอีกเรื่องนึงใช่ไหมคะอุ้มคือเรื่องอะไร
ที่ เอ่อเป็นเรื่องสั้นๆคือพอดีเมื่อกี้นั่งนั่งฟังโมนี่แล้วนึกที่ที่เราคุยกันเนาะว่าถ้าตรุษจีนเราทำอะไรอ่ะเราจะทำแบบนั้นตลอดทั้งปีแล้วโมนี่เลยบอกห้ามตัดผมห้ามตัดเล็บ
อืม อืม อืม
ก็เลยนึกถึงคดีอันนึง
อืม
ที่ที่ตอนไปหามาหาเจอมันมันมันมีคนเสียชีวิตนะคะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายหลิวปิงโดยเขาเนี่ย
หลิมปิง
หลุยหลิว
หลิวปิง
หลิวปิง
แพนด้าไหมล่ะมึง
ไม่ใช่หลินปิงนะทุกคน
<laughs> โอเคอ่ะต่อ
หลิวปิงค่ะอ่าคือนายหลิวปิงเนี่ยโดนคุณป้าเขาเนี่ยชี้ตัวว่าเขาอะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณลุงเขาตาย
อ๋อ
เหตุเกิดมาจากว่าอ่าทุกคนจะเข้าใจว่าตรุษจีนคือวันตามปฏิทินเนาะคือตรุษจีนคือตรุษจีนแต่ว่าจริงๆตรุษจีนมันจะมีทั้งหมดสามวันนะคะคือวันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยว
อืม
วันที่สองเนี่ยที่เราที่เราที่เรารู้จักกันเป็นที่นิยมที่ไปบ้านหาผู้ใหญ่มีกินข้าวเนี่ยคือวันที่สองคือวันตรุษจีนนายหลิวปิงเนี่ยดันไปตัดผม
อืม
ซึ่งผ่านมาสองวันหลังจากที่วันตรุษจีนที่นายหลิวปิงไปตัดผมเนี่ยคุณลุงของเขาเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตคุณป้าเขาก็เลยโทษนายหลิวปิงว่าเพราะนายไปตัดผมในวันตรุษจีนโดยเนื้อข่าวเนี่ยไม่มีอะไรนอกมาจากนั้นคือมันก็จะเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์รถชนแหละ
โอเคเป็นการเชื่อมโยงแกแพท
เออ เป็นการเชื่อมโยงแกดแพด คือข่าวเนี่ยจะเล่าแค่ใน
เดี๋ยวกูไม่ควรขำ
part ของนายหลิวปิง
เออกูไม่ควรขำแต่ว่าโอเค
เข้าเข้าใจที่อุ้มเกริ่นตอนแรกนะอืม
ใช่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 เราเราถือได้ไงคือคือมันแล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลแล้วกันอะไรเงี้ยเอ่อบางคนก็ถือจริงๆเหมือนเราเหมือนเราถือว่าเออไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรเงี้ยเออเจอศาลที่ไหนก็ถ้าไม่ไหว้ก็อย่าไปลบหลู่เขาเป็นต้น่เออ
อืม ใช อืม ใช มันก็อาจจะเป็นเอ่อเหตุการณ์ที่เหมาะเจาะ
พอด
กันพอดี
พอีดีพระเจ้าแบบอาจจะแบบเรียกวิญญาณของลุงให้กลับสู่สวรรค์พอดีวันนั้นอืมแล้วดันเป็นวันเดียวกันกับที่ในหลิวปิงรู้สึกว่าทำไมผมมันยาวจังวะควรไปตัดผมได้แล้ว
ก็ได้ อ่า เอออาจ ไม่ก็มันรวมญาติไงก็อยากอาจจะอยากดูดีเออ
รอรอเออไหนๆมันก็ถ่ายรูปแล้วเนาะ
นะ
อืมอืม
โอเคเราไปต่อกันดีกว่า
เฮีย
นั้น
มาถึงเรื่องนี้บ้างดีกว่ามะเส็งปีนี้จะฉกใครบ้าง
ฉกปีกุล
อุ๊ยเหมือนกันไปหาก็เสิร์ชมาแม่งมีอยู่ตำราเดียวแหละ
คือมันจะมีตำราชงฮะเนอะถ้าเราไป search เออก็คือปีไหนไม่ถูกกับปีไหน
อ่าอ่า อืม
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เรื่องเล่าเนี่ยเขาเขียนว่าใครไม่ถูกกับใครในตำนานสัตว์ทั้งหลายเนอะจะเวลาที่เขาแข่งขันกันเนี่ยอย่างเช่นงูอาจจะไปขัดขาหมูตอนเดินทางหมูก็เลยไปถึงคนสุดท้ายเขาก็เลยไม่ถูกกัน
อืม อืม อ่า อ่าอ่าเป็นไปได้เป็นไปได้อืม
อืม อ่าถ้างั้นทางแก้เราต้องทำไงดีคะมนนี่
ทางแก้ค่ะส่วนมากก็คือด้วยความที่เราอยู่ประเทศไทยเนาะ ทางแก้เนี่ยมันก็ จะค่อนข้างหลากหลายอืมแต่เอาสามอย่างหลักๆมาให้เลือกแล้วกันแบบไม่ต้องเข้าวัดเข้าวาอะไรเงี้ยเออ
อ่าโอเค
ก็คือหนึ่งนะคะให้ระมัดระวังการเดินทางเนาะโดยเฉพาะการเดินทางแบบไกลก็คือหากไม่จำเป็นนะคะก็หลีกเลี่ยงใน วันที่รู้สึกไม่สบายใจจะเดินทางแล้วกันคือถ้าเซนส์มันบอกอะว่า มึงอย่าเดินทางเลยวันนี้ก็ไม่ต้องออกอืมอยู่บ้านซะกอดแมวหรือแบบทำกับข้าวหรือทำความสะอาดบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะอืมแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องดูแลสุขภาพ
อืม
ก็คือไม่ควรปล่อยปละละเลยสุขภาพเนาะหากรู้สึกไม่สบายเนี่ยก็คือพบแพทย์ทันทีทุกคนคือเราไม่ได้อยากให้พบแพทย์เฉพาะทางร่างกายเราอยากให้พบจิตแพทย์ด้วยสมมติจิตใจเราวันนั้นอะรู้สึกไม่โอเคแล้วคุณสามารถโทรหาจิตแพทย์ได้นะคะเหมือนกันเนาะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือการระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันก็คือไม่ว่าจะทำอะไรขอให้มีสติอย่างเช่นวันนี้
อืม
เอ้ยอยากกินข้าวราคาหกสิบ
อ่ะหิวหิวไง
มึงต้องจ่ายแค่หกสิบพอนะอย่าจ่ายมากกว่านั้นร้อยยี่สิบไม่ได้เดี๋ยวการเงินมันจะพังอะไรเงี้ย
ความหิวมันอย่างยาก
หรือแบบ เฮ้ยวันนี้อยากกินเต่าบินเสร็จปุ๊บเจอกันอีกทีร้านมัทฉะแบบราคาแพงมากสองร้อยไม่ได้เหมือนกันเออ
เออ อืมสรุปเดินผ่านโนสทีอย่างเงี้ยอ่ะ
<laughs> จบเลยร้อยยี่สิบบาทแก้วหนึ่ง
เออ
กินได้สองครั้งเลยนะโนสทีอ่ะร้อยยี่สิบอ่ะ
อ่ะสมมุติ เนี่ยอุ้มเพิ่งเจอไปเมื่อกี้นี้เลยก่อนที่จะมาอ่านกับโมนี่จะไปซื้อคลีนซิ่งหมดแล้วมาถึงปุ๊บมีโปรนะคะ
อืม
พันสอง
ทาสการตลาด
ท่านการตลาดนิดนิด
ต้องหยุดต้องพัก
นิดนึงนะ
อืม ปีกุลปีนี้ต้องพักนะคะ ทาสการตลาดทั้งหลาย ใช้ชีวิตทุกวันให้มีสติเข้าไว้
ไม่ไม่ปีไม่ปีกุลก็ก็ใช้ได้นะคะทริคนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของการเงิน
<laughs> ไม่แต่มันอาจจะแรงกว่าไง มันอาจจะแรงกว่าไง
อ่าใช่
เออ
ก็
ของปีกุลอาจจะแรงกว่า
ก็ก็ดูฟังดูดีนะถือว่ามีโปรดีๆเข้ามาในชีวิต
อ่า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  โอเค ต่อมาจะเป็นคนที่มีดวงชงร่วม
อืม
คนที่มีดวงชงร่วมนะคะ ปีนี้ก็คือ หนึ่ง ตัวมะเส็งเอง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
งูกินหางไง
ก็เศร้าเหมือนกันเนาะ แบบเลขคู่พอดีอะตัวเองปีเนี้ย แล้วก็ตัวเองดันชงเองอีก
อืม
อะไรเงี้ย เออ
อืม
อ่ะ ต่อมาคือขาน คนเกิด ซี หนึ่งทั้งหลาย
อืม
ต้องระมัดระวัง
ก็เหมือนแมวกับงูไงเขาไม่ถูกกัน
อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ต่อมาก็คือวอก ลิง ลิงนี่อาจจะน้อยหน่อย เออแบบเราเราเรียงจาก
อ่าน้อยหน่อย
ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบเออประมาณนี้นะคะ
อ่า
แต่ในอีกแง่นึงเนี่ย เขาบอกว่าการที่เป็นปีชงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องร้ายเสมอไป มันอาจจะหมายถึง
อืม
อ่ะ เป็นเรื่องดีก็ได้ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลง
ใช
ที่
่
ที่เรียก เรียกว่าอะไรอะ แบบเปลี่ยนแปลงระดับใหญ่อะในชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
เออจุดจุด transfer
ก็เป็นจุด turning point
เออ ใช่ใช่ใช่ ไม่ว่าจะอายุช่วงไหนก็รับมือค่ะถ้าเรามีสติก็คือเราสามารถรับมือได้กับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เข้ามาเนาะ
อืม ได้ ใช่ก็สำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องปีชงตัวเองก็ไม่ต้องเครียดนะคะคนเราชีวิตมันเป็น roller coaster อยู่แล้ว
ใช่ เพราะปีที่แล้วอ่ะ มนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามนชงถึงขนาดที่เรียกว่าไงอ่ะ รับมือไม่ได้อ่ะ ยังรับมือได้อยู่
อืม
อืม ปีที่แล้วเบญจเพสก็มีเหนื่อย เออ แต่ว่ามันส่วนมากมันเป็นเหนื่อยทางร่างกาย จิตใจเล็กน้อย แต่ว่าเออ
อืม
ก็ ก็ยังได้อยู่ อะไรอย่างงี้เออ
อ่า
ปีนี้ก็เดี๋ยวไปเจาะหูซะหน่อย
เออเนี่ยฉันไปทำฟันมาแหละ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมมนถึงต้องเจาะหูเนาะ
ว่าปีชงต้องมีเอ่อถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มีเลือดตกยางออก
ใช่ใช่ ฉะนั้นเราต้องชิง
เราต้องชิงมีเลือดออกก่อน
ทำให้ตัวเองเลือดออกก่อน ใช่ใช่ความจริงอ่ะ
เออถ้า
การทำศัลยกรรมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่แก้เหมือนกัน
ใช่หรือว่าทำฟันเจาะหูไปสักก็ได้แต่
อ่า ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ชักชวนนะทุกคน
แค่บอกว่า เออ มันมีทางแบบนี้ หรือบางคนจะอาจ
เออ
อาจจะแบบ เอาบริจาคเลือด
อ่ะก็ได
เออ ใช่แต่อย่างมนเนี้ย
้
บริจาคไม่ได้ น้ำหนักไม่ถึง
อืม
เออสักที ทำไงก็ไม่ได้ บางคนก็บริจาคไม่ได้ เพราะว่าเลือดบาง โอ้ย
อ่า
ไม่ใช่เลือดบาง
เลือดจางอุ้มเองอุ้มเอง
<laughs> เลือดจาง เออ ประมาณนี้นะคะ ก็หาวิธีแก้กันไปเนาะ ทุกคนเพื่อความสบายใจ
อ่ะยังไงก็ขอให้ปีนี้ทุกคนมีความสุขกับปีงูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มะเส็งปีนี้ก็ขอให้เขารัดดีกว่า ดีกว่าฉกเนาะรัดละ
ดีกว่าฉกอ่า
งูรัดจะได้มีคนรักเยอะ
หรือใครเจอเรื่องร้ายๆอยากจะไปฉกคนอื่นก็ได้
ๆ ไม่ดีมั้ง
<laughs>
<laughs> มึงเพิ่งบอกเองว่าทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น ก็ต้องให้เขาทำสิ่งที่ดีถูกไหมล่ะ
อ๋อ อ่ะโอเค
เออ ให้เงินให้ทองกันดีกว่า
ไม่บางทีแบบมิจฉาชีพเข้ามาไงเราก็ต้อง defense ตัวเอง
อ๋อ เออ อันนี้ก็ใช่ถูกต้องถูกต้องอ่า
อ่าถูกไหม ถือเป็นการรักตัวเองอย่างหนึ่งทุกคน
อ่าให้ให้เงินมิจฉาชีพก็แปลกๆอยู่อืมอ่า
อ่าใช่ไหมแต่เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนทำร้ายอะไรนะ
โอเค ค่ะก็ Happy Lunar Year นะคะเจอกัน อี พีหน้านะคะ
ค่ะ ก็อย่าลืมขอฝากเนื้อฝากตัวกับช่องเราไปอีกปีหนึ่งด้วยนะคะ
อุ้ยเราปอรอทายไหมตอนเนี้ยเราคิดว่าไมค์เราอ่ะเสียงดีขึ้นทุกคนว่าไง
ก็เอ่อหลังจาก
ทุกคนจะตอบเราได้ยังไงวะ
ทุกทุกคนคอมเมนต์ลงมาแล้วกันค่ะคือหลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะเรื่องปัญหาสถานที่แล้วก็เรื่องของเสียงของช่องเราเนี่ยเอ่อได้มีคอมเมนต์พูดถึงเราก็เลยทำการแก้ไข
ไอ้เหี้ย อืม ใช
ตอนนี้เราได้เปลี่ยนสถานที่แหละเป็นที่ที่เงียบขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น
่ อ่า ใช่แล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์ใหม่ด้วยอืม
อ่าใช่ก็ยังไงก็ตามก็ฝากชี้แนะ
อืม อืม
อะไรด้วยนะคะถ้าเกิดมีข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย
ค่ะ ค่ะเจอกัน อี พี หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามฟังพูดไปเรื่อย PODCAST ได้ที่พูดไปเรื่อย PODCAST on YouTube Instagram phut dot pairueai เดือนละสองครั้ง วันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่ม แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ